สวัสดีพี่น้องกิน
บัดนี้พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ข้าว
กินข้าวนำกันนะพี่น้อง
คือมีสองจานเนาะติ
ฮะ
สอง
คือมีสองจานเนาะติโอ้ยจานหนึ่งอัน
ทำไมไม่ได้กินนะเป็นพริก
พริกลง
มากินข้าวมา ได้ซอยเด้อวันนี้มีนะกินแล้ว มาแต่ปากซอง
ฮะ มาจะปักซองแล้ว
อืม
ยอม
ไม่ไกลๆแม่
น้อง
แซ่บบ่
อืม
ข้าวเที่ยง อืม
มีคนอยู่บ่เถียงถึง อ้าวไก่เต้ไก่แล้วไปไปไป แล้วเจ็บแขวเราไปบ่ได้ ยังมาไปถอน
เข็มทอง
เอาบ่มีอีเนยหรอก ใช้ชื่อหรือบ่แล้ว มันติดแตนให้ได้อยู่นะฮะ
ไปมาเหมือนกันเนาะ
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ห้องบริกินแต่เฮิงแล้ว
เป็นตลาด ก็อยากกินแกงหน่อไม้เป็นว่า
อืมอืม เอามาแก้ม แก้มเนี่ย
พี่น้องเขาบาวางอยู่เนี่ย
ฮะ
พี่น้อง
น้องเนี่ย
พี่น้องเขาบาวางอยู่ขายตลาด
อ่ะ
ฮะ
แมนแมน
พี่น้องวะ
อืม
ของประกอบมีตัวนึงไปนำกัน
ไป
ไปเหมือนกันนะ
กับคุณนี่แหละ
อืม ท่านหนึ่งเวลาบันใจ
เราบอกว่า
อืม มันกระเพง
อาจจะกับหุ่นจักเราเองว่า
ของเมียนะ เราเมียตะตู้เองเด้
เราเมียทางใดวะ
ไป
คุณนี่นะเมียจะไกลนะเมียไกลนะ
อืมมันอยู่
ฮะ
เมียจะดู
อ๋อ
อืม ยังลูกหนึ่งบ่
เขาก็เนี่ย เขาเห็นยัง
เจ้ายิ่งเขาอันเปิ้นก่อน อืม นี่แหละปลา
หูปากกาเขาเรื่องจากว่า
อืมปลาคาพี่น้อง ไม่พูดได้ป่ะเนี่ยน้ำไม่ใช่บัวปัก
อืมซุปไปฮะ
อืมลวกเขาจะสวยจุก คู่อะไรแล้ว
อืมเขาจะหูเลย
เจ้าคือตัวอ่อนอืม
อืมมันตัวแก่มันออกบ่ ตัวแก่มันก็เอาทิ้ม
ยังวะเป็นไร
อยู่บ้านตั้งแต่ในเพื่อนยายชิงจำปาอยู่ ก็ผู้ใหญ่นะ
ผักอันนี้
อืม คนอยู่เปล่าอยู่ซอยเราอยู่สั่น
บอก
ต้องกูน้ำหันนะลูก
อะไรคือจูบไม่ได้ ไม่กินแล้ว
อยู่ก้นไม่ใช่ก้อน มันตีมก่อน มันตุ้ยยังวะ
มาตุ้ยแห้ง
ตุ้ยมาห้อยกับตุ้ยตุ้ยเจีย
มันจะเดินเดินมือมันห้อยตุ้ย
อืม
เพียงจูบมาห้อย อืมจูบไปแล้ว
เอาห้อยเส้นจิ้มก่อน
ตุ้ยแค่
ไป ไปจิ้ม นี่ เลือกเอา ตุ้ยรีบบ่ฮะ น่ะจุจิ้มนี่แม่หน่วยจิ้มบ่ได้นะ
ตุ้ย
<laughs> จะได้หน่วยพวกนี้
บอกไม่นี่
อืมน่ะ
เพราะว่ามันเต็มเลยเนาะ
เอาเดือนเดือนมืดจังว่ะ ก็จะว่าคันมันเดือนแจ้งมันสิจอยหากินบ่ได้ ยังก็บอก
คุณวิจัยคุณว่า
เออผู้เฒ่าว่า บ่พิษ ตุ้ยแห้งเนาะจนจูบบ่ได้
อืม สมอยากอยู่พี่น้อง
มันห่อนมันแสบเนาะ
อืม
ต้องบอกมากินข้าวเลยนี่ค่ะ
ไผ่
นี่
นี่แหละว่าอย่างนี้
อืม
อืม
กินแต่เพลนบ่เมื่อ
ไปไปกินเพอปะ
กินไปสลา กินเพอแต่สามโมง
จม ไปหิวข้าวเลย หิวข้าวหิวข้าวอยู่ตลาด
ไปเลยแล้วเมื่อเลยมาชงแม่หันฮะ เมื่อเที่ยงเขาหาไปออกไปจูงัวมา
อืม
เมื่อแล้วอาบน้ำเขา มันหอนเด้ เชิญท่านอยู่วัน มาเด้อติ เมาลิ้นน้ำเกลือ
ทันเลยพันเกิด
โอ้ท่านอยู่แค่พันเจยเหรอ
เคยไปใช้
เอามานำ ไปมา
เพิ่นเพิ่นช่วยเพิ่นบ่มีบ่มีรถจีบ แต่สงสาร ไปใช้ก็บ่ไปย่างเอา
ยังแต่มันน้อยมาใจจะขาดเลยพระเจ้า แม่เลยบอกว่าน้องแต่เจ้ย เขาเคยไปอ่ะ
เจ้าอย่างไหว
ฮะ
เจ้าอย่างไหวเจ้านะ พาเขาเรียกรีบๆไป
แบบส่งไปรีบๆไปแล้วโชว์ มันแต่อย่างกับอย่าง มันคือบ่เป็นน้อยเห็นได้
เวลายามหน้าลำขุนเทิงหมดแล้วเนาะน้ำหวย
อืม น้ำหัวหน้าอ่างนะ
อืม
หดหัว
อืมขวางลูกหัวบ่
อืมเจนจึง มันหัวค่ะประธานนะเขาสิไปอาดเงิน
อะไรจะโจกยุก
พ่อมันจังบุกบดมันคืนมาแล้ว น้ำจะเบิดแล้วปีนี้
อืม
หัวทั้งบ้าน
มันหัวทั้งบ้าน
อืม
มันเข้าดูใส่มะกะโพดหรือมันข้อแห้งนะ
คนปลูกหลายแล้ว มีสี่เจ้าเท่านั้นแหละปลูก ปลูกพริกเจ้าหนึ่ง
ใครปลูกสิ
อืมซึมหลังมาเลี้ยงสิพริกเจ้าเจ้าเขาแล้ว
พูดไง
เช่านะมันพริกมันจะไปดินไปว่ะ
ใครปลูกเพื่อหลัง
อืมก็จะจริง
คือก็ได้มาลงตะข่าย
อืม
ที่โครงการนะวะ
อืม
ไม่ลงแล้วพี่
อืม
ลงอีกแล้ว
ใช่ไหม
โลเท่าไหร่
หาพันบ่
สิบสองพัน
นะคนปลูกลายกันขนาดนั้นเนาะ
ถ้าเครื่องมันจะใช้ทงหาขาย
ไปเที่ยวไปขาย
จะทงเอาไปขายหรอขาย
ตลาดเด้อ มันผิดเอาไปขาย
ไว้ทางบ้านเจ้าครับ
มันหมายว่าผู้
อืม
ไม่เคยนะ
บอกเครื่อง
ไม่เคยอย่างงี้
อืมเอาเครื่องบอกเครื่อง
เก็บเลย
บอกเครื่องขายผิดบ่
อืม
อืมเก็บเครื่องไปไปขายที่บ้านก่อน
โอ้ย
<laughs> เราคนละเรื่อง
คนละเรื่องกันอีกแล้ว
ค่อยจะกิน
อืมบอกเครื่องรับประทานของผิดเขาวันใหม่น้องหวาวจ้ะ
อืม
มะเขือมันจะเก็บกิน
ค่อยจะกินเนาะไม่ต้องซื้อค่ะ
อืม ไม่ได้ซื้อไม่จะเก็บกิน
มันก็คล้ายยังจะเสือดอน
ยำยำอัน ยำบ่มีค่อยเลยเนี่ยเนาะ
อืม
เออ
คือหมูก็หาพันกันน้อยเดียว มันเป็นเงินกิน
ต้มไก่กินแล้วพี่น้องมันมากขนาด
ไปดื้อ
ไก่ก็ดื้อ
แม่มันตายบ่คู่มือเลย จะตายหย่อนยังบ่จักกระมอยนะหัว
มาพวงมันตาย
จักสิมาเห็นในหัวฮะจะไปจะบ้านก็บ่เห็น ถึงมาประเทศเขารู้นะแปลว่าน้ำไม่น้ำมาจับ
ไม่เอาการมันตายเจ้า
แต่ก็เที่ยวอยู่ มันตายยังยังบ่จักนะมัน เอาทิ้ม
พังบ่
เขา เขาจะเปลี่ยนกิน โอ้ยจะเป็นเป็นยัง
ขูดลูกค้าพี่เนาะ เอาขูดแต่เครื่องลงรุมเลย มันจะลงถึงเครื่องคือว่าเรา
ราคาเพื่อกัน มันบ่ทันได้ยังซ้ำ ออกมาสิ้นละ
มันท่านได้หยุบบ่
อากาศหยบ
หยุบบ่แห้งมาเจ้า
เขาลวกหนึ่งแล้วลวกหนึ่ง
กินแล้วใส่ตันในยาม
อืม ดอกมัน
ลาด
ก็บงคือว่าซื้อมากมากไป
เคยหนึ่งทองบ่ คน เคยหนึ่งคนเดียว ขั้นบันนี้เอาอันนั้นเด้อพักขะแหน่เด้อ
เออ
บัน แซ่บได้
อืมแซ่บอ่ะข่าวก่อน
เขาคุยตั้งถั่วคุยพักแหง มันมาก
ไป
เขาเสียแกงสมเกียรติ
ใส่ ใส่อู้น้ำมันก็แซ่บแม่
ขะแหน่นะ
อืม
เอาสุกดิ
อะไรอู้หน่อไม้นะ
สุก
อืม
อะไรเขาเอิ้นอู้หน่อไม้
อืม แค่พักขะแยงแน่พักขะแหน่แน่ พักยัง ใบช้างแน่หันลูกค่ะ
ห้อยน้องเบิ่ง
อืม
มันจังตุ้ย
แล้วก็จะดูเนาะ
อืม
ถือเจ้าถือพี่ชนะ ของเจ้ากระจอยได้ น้องเซ่
ห้อยเซ่สิจอย
เห็นบ่
อันนี้ห้อยอันนั้น
คือให้น้องอยู่บ่
อืม
อันหน่วยใหญ่ มือน่ะคือนะเขาหาพันมือน่ะ
ถือจ้ะ
มาขายอยู่นะ
กระจายนะ
อืมแต่หน่อย
พูดต้องพูดคักๆแล้วอืมผักคราผักครา
มึงดูปากตัวนี้ แซ่บ
เพิ่งจะกินเด้
อืมมันกินง่าย
วานนี้ก็กินไป
อืมก็ไปเปิดจะเจอใหม่เนาะ แกงมือยังได้ งำหน้า
ว่างั้นเขาว่าแกงห้ามมุ้ยแกงมา จำเป็นอ่ะ
บวงยังบ่ขักกับมืออยู่แต่ยุบ
อืม
เนาะจะส่วนอะไร
น้องว่าบออืม
แต่ว่าในจังจะคุยอยู่
อืม
อ่ะ
ยุบอยู่
ประมาณนี้แหละพี่น้อง
บ้านเฮานะ
ยุ้มหรอกก็ได้ ผักคะนี่นะมันขวงถั่วอยู่
จัดการมันทำไม
ทางป่ามันพี่น้อง
กินกับแจ่วกะปินะพี่น้อง ทอดสะอม ว่าจากมือเศษอาหาร ไปไทยให้เราดับ
สะอมบ่อนเนี่ย
อืมสะอม
ตั้งอีกว่าอย่างหมอ
อืมยังที่ยา
ไปแล้ว
อืม กินมันเบิดตัวนี้ชื่อ
กระปุนจะได้ลืมอุ่นในเด้อหนังมันนะ
โอ้น่าจะบุดเลย สิมาอุ่น
ดาวได้จะอิ่มแล้ว
อิ่มละ
แต่เวลามันสิกินบ่เบิดสิได้เลยเด้เล็บมันเบิดสิได้ นั่งใส่ทุกตัน พี่นางก็บอกว่า
ขอลาไปน้องเลย อิ่มแล้ว
ไป
เบิดเลยพี่น้องเลย
ไปเลยเด้อพี่น้อง
เบิดเลยเบิดเลยวะ <laughs> เบิดไปสองถ้วย
เนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามเด้อ
พี่น้องเบิ่งด้วย
ช่องบ่อดาวบ้านนาบ่
อืม
ซองน้องน้ำเพิ่นกับบ้านนาคือการ
หืม
สาวน้ำ
น้ำบ้านนาบ่
สาวน้ำบ้านนาพี่น้องเอ้ยคอยกด
ฝากติดตามไม่ได้พี่น้อง
ติดตาม
กดไลค์กดแชร์บ่
สิฮอดหนึ่งพันซับแล้วได้พี่น้องโอ้เร็วขนาดจะได้ก็ขอบขอบใจได้หลายพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเบิด ทุกคนทุกคน
ทุกคนบ่
คือเนื้อความขาดไม้เนี่ยได้สามวันพี่น้องเกือบฮอดพันซับป้าดตกอกตกใจเบิดพี่น้อง
สมพี่น้องว่าสิเขาไปติดตามคนตั้งส่องขอบใจหลาย โอ้
คือแบบวาบวาบเลยก็คือไปเฮ้ยว่ะ
อืม
ทวิตมือทวิตก็ได้อยู่สี่สิบกว่าคน มือที่สองมากันร้อยบาทนี้มือที่สามมาว่าขึ้นว่าว่าว่าขึ้นแปดร้อยเลยพี่น้องเขาจะฮอดฮอตเก้าร้อยแล้วไปจักแปดร้อยเก้าร้อยอะไรกันยังได้ก็ฝากเขากดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้หนึ่งพันซับตะไคร่นี่
ฝากช่องบ่
หนึ่งพัน subscribe เฮาสิแดน ให้เพิ่นสลองเฮาเป็นคนกินพี่น้อง ไปเลยพี่น้องเลย
ไปแล้วพี่น้องขอบใจเด้อพี่น้อง